บอกค่ะ
เป็ดก็เลยซ้ำนี่
มันก็เดี๋ยวสำนั้นหนูเมา
โอ้ย เข้าเกมแม่นบ่ป๊าด
แม่นา แม่นา แม่นาพี่มีพี่พิงค์น่ะ แอบแอบเล่นเกมในโทรศัพท์หนู
ไม่ได้เล่นหนูเป็นบ้าหรือเปล่าหรือเล่นได้
<laughs> หนูเป็นบ้า
ไม่รู้ว่าเล่นแบบไหนดีนะคะ จะมาสุ่มกันว่า
เป็นไร
เราจะต้องเข้าตามใครนะคะ
นี่เด้ อุ่น
ไปกินสิ ไปกินข้าว ก็ได้
อืมกินบ่ได้ไว้ให้น้องนำเด้อ
พิงโทรศัพท์มาสิไปกินข้าว อือฮึ เล่นตาเลยเด้อถ้าถึงเขาว่าให้
สุดท้ายกูก็เข้าตาม มึงเนาะ แต่ก็ไม่ต้องสนใจ
แม่นาวันแม่นาล้างจานไม่ล้างแล้ว ล้างตอนเช้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม กินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ ใส่ถุงมือกูถุงมือเอา ของตะกร้า หืม
แต่กินข้าวเอามาให้หนูเลย
ไม่เห็นหน้าก็มีแต่จะเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
ปุกาปุกา บุกาบุกา
เอามาให้ ไปแล้ว
ฮะ วี วี วีวีวี ฮะ พ่อมีห้องเข้าอะไรวะ คือคือคืออะไร มามามาแมวมาแมว โอ้ไปเลย อ้าว นี่มาเดินเลยนะครับ
ไม่
เดินดีไปเคยได้หน่อย มาได้จำไม่
ได้ เรากินข้าวที่มีเจ็ดแล้วหนูจะจะเอาให้พี่พิงกับพี่พิง ด้วย
โอเคค่ะ
เอ๊ะ เงี้ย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 
ดูการ์ตูนนันโนฟี
เดี๋ยวไปแปลงร่างเป็นหญิงก่อน อืม อืม ฮิฮิฮิแต่งเป็นผู้หญิง แต่งตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อืม
วิลเลียม พี่อิ่มแล้ว เลียน เลียน วิลเลียมพี่อิ่มแล้ว
ให้พี่มิงให้พี่มิงกินจิก่อน
กูว่าแล้วมันต้องเลือกทางนี้ ให้พี่มิ้นกินดูก่อน
โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ลืมเปลี่ยนกระโปรง
I'm sorry sorry
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกใจหมดเลยยายเปี้ย
มันตับก็มี เลือด อยู่บาง
กระโปรงสั้นมากค่ะ มันไม่มีไม่มันมันไม่มีกระโปรงยาว ถ้าใครเขาตาม อ๋อ อ๋อ โอเค ดูแล้วว่าใครเขาตาม
ตักเลือดนะมักหลายแต่ว่ามันบ่กิน
โอ้เปลี่ยนชุดก่อน
เป็นเรื่องพี่อิ่มแล้ว
อ่า
เอามา
เอานี้จะก่อน
นั่น
ก็เดี๋ยวแล้วแล้วหนูเอาให้ เดี๋ยวแล้วหนูจะเดือนอื่น
ปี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 
พี่มันรักเมลินด้านะ
หนูไม่รู้มันปั๊บเดี๋ยวหนูก็ให้
อ่ะดูอันนี้จบแล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งก็พอเลย
จ้ะ
โอ้ my god
เราก็เลยรีบพาน้องดิวไปโรงพยาบาลเลยทุกคน ตอนแรกว่าจะไปคลินิกให้หมอดูฟันให้ แต่คลินิกกลับเปิดตอนเย็น แล้วก่อนน้องดิวมาถึงน้องดิวร้องไห้ พี่หนูนาเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องพามาที่โรงพยาบาลก่อน มากันหลายคนเลย
อ๋ออ๋ออะไรเนี่ย ฮะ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  ฮะ ฮะ เอ่อ เมื่อกี้มันกูเห็นอะไรไม่ผิด <laughs> แต่มันเพื่อนกูนี่นะ โอ้พระเจ้าช่วย แปลงร่าง ตอนนี้กูเป็นพ่อคน ละ โอเค โอเค โอเค
ไม่แบบมึง
แต่ไม่มีแม่ <laughs> คือมันไม่มีแม่
มันดู
ร้านไอศครีม
มี มีหนูดูสาวมันก็พอ
แป๊บนึงนะ
ดูนี้จดออกมา
แปลงร่าง แปลงร่างได้ดีวานิลาของโปรด ยำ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 
เมียมึงเลย อีเปียมันก็ด่า
ยำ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 เอ้ยโอ้ยอย่า อย่าหันไป
ก็เลยขึ้น
ไม่ตัวกูเท่ายกเว้นหู อันนี้เราบอกผมจะชื่อแคทนะครับ ขอโทษด้วย
เองดูดูสาว
มาเป็นหน่อยดี
มิลินเอามา
นะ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 
อ่ะ ให้ก็หนูดูอันนึงอ่ะ
<laughs> เล่นอจอมากกว่าละ
เบียร์เพลงออกยัง
อะไรล่ะ ชาย หญิง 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 ฮะ ใช่
ชายหญิง
อุ้ย เข้าท่าเหมือนกันได้หมดไม่สนลูกใคร
มิลิน
อืม
อันนี้จบนะ
เขากูมาทำอะไรวะแป๊บนึง
นั่น
อืม
ดูเป็นวิดีโอสิ
พี่ไม่ ไม่ยอมแล้วนะดูอันนี้จบแล้วเอามาเลยนะ
กูเป็นไบเซ็กชวล
อ้าว ทำไม
กิปีกิปีกิปีพาสต้า
ดูอีกแค่สองคลิป
กูเป็นไบเซ็กชวล หญิงก็ได้ชายก็ดีว้า ก็มันเป็นผู้หญิงนี่หว่าอู้กูกึกกึกกึก
ชายก็ได้หญิงก็ดีมึงต้องพูดแบบนี้จ้าปักเจ ดูอันนี้แล้วก็อีกกหนึ่งจบก็เอามาให้เลย
อ้าว
ไม่เอาไม่ลินดาดูเกินไปสิบคลิปแล้ว
ดูประมาณสิบห้าคลิป
มิลินดาแมวมาให้พี่ใช่ไหม ใช่ไหม อืมแล้วแต่ ก็แล้วแต่นะมันต้องไปรับบิกกี้เลย
แล้วก็ร้องไห้
เดะมาเล่นไหม
เดี๋ยว
ฮะ ฮะฮะ มาเล่น ไอปี้ไอปี้ไอปี้กะดี วี เย้ในที่สุดขึ้นได้
เออน่าตั้งนาน
กูแอบมาดู
หนูไม่ไป
จี้ละเล่นกูไม่ดูหรอก
เออมิลินดาน่ะ
อื
จะให้ดูได้ยัง
ม
มิลิน มิลิน
ยังไม่ดู
ยังไม่ให้ดูก็แล้วแต่ระวังไม่ได้เล่นอีก
เดี๋ยวพูดหนูดูเยอะอยู่จะไปดู
ซ้อมแดดแดดเบิดกูเก่งเป็นไง
มิลินดาดูเยอะแล้วนะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะ บายบายไว้เจอกันใหม่
เร็ว
Goodbye จุ๊บจุ๊บ แล้วกูก็เล่นต่อ